ทุกคนคะวันนี้ออมแอมมีเคล็ดลับหน้าใสจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ นี่เลยค่ะ เซรั่มจุฬาของพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ค่ะ เซรั่มตัวนี้เขาช่วยลดสิว ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำ รอยแดงที่เกิดจากสิว รวมถึงสามารถลดรอยหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเซรั่มตัวนี้เนื้อของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยบางเบาแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้เร็วมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูเลยค่ะ อันนี้คือหน้าสดของออมแอมเลยนะคะ นี่เพิ่งล้างหน้ามานะ เดี๋ยวเรามาลองทาให้ดูกันเลยนะ นี่เลยบีบไปเลยนะคะ เยอะๆเยอะๆได้เลยเนาะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยดี ไม่มัน ทาแล้วรับรองหน้าไม่มันแน่นอนค่ะ ทาไปเลย ทาไปเลย เดี๋ยวทาให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเซรั่มจะซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้เร็วจริงๆไหม นี่เลย ทาให้ทั่วๆหน้าได้เลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ รอบดวงตาก็ทาได้ นี่ไง ทาหน้าแล้วก็ทาคอด้วยนะคะ ลูบมาเลย ตอนนี้เนื้อเซรั่มได้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ไง เป็นไง หน้าไม่มันด้วยนะ เนียนเลยฉ่ำๆ หลังทาเนี่ยรู้สึกได้ว่าผิวหน้าเนี่ยมันนุ่มชุ่มชื่นขึ้น พอเราทาเซรั่มตัวนี้เสร็จนะคะ เราสามารถแต่งหน้าทับได้เลยค่ะ หรือว่าใครต้องการทาครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าก็สามารถทาได้หลังจากทาเซรั่มได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เพจได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เซรั่มจุฬาของพี่ต่ายเพ็ญพักตร์นะคะ อย่าลืมซื้อไปทดลองใช้กันได้นะคะ